ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกระบี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปรับฟังรายการรอบวันทันข่าวค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รอบวันทันข่าว ประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมีข่าวที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ เกษตรจังหวัดกระบี่แจ้งเตือนเกษตรกรเฝ้าระวังโรคลำต้นเน่าปาล์มน้ำมัน นายสมนึกเหมณีเกษตรจังหวัดกระบี่เปิดเผยว่า จากการเฝ้าติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชในจังหวัดกระบี่พบว่าในพื้นที่ปลูกปาล์มที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปี มีการเข้าทำลายของโรคลำต้นเน่า ซึ่งโรคนี้มีสาเหตุมาจากเชื้อรากาโนเดอร์มา ซึ่งเป็นเห็ดชนิดหนึ่ง โดยจะเข้าทำลายจากรากเข้าสู่โคนต้นปาล์ม อาการที่พบภายนอกคือ ใบปาล์มจะมีสีซีดจางกว่าปกติ ทางแก่จะหักพับ จากนั้นจะทำให้เกิดการเน่าแห้งของเนื้อเยื่อที่ฐานโคนต้น และต้นปาล์มที่เป็นโรคนี้จะตายภายใน หกถึงยี่สิบสี่ เดือน ซึ่งโรคนี้จะเกิดการแพร่ขยายได้มากในช่วงที่มีความชื้นสูง ลักษณะสำคัญที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าต้นปาล์มเป็นโรคนี้คือ จะเกิดดอกเห็ดบริเวณฐานโคนต้นปาล์ม โดยดอกเห็ดที่พบครั้งแรกจะมีสีขาวขนาดเล็ก ต่อมาจะขยายโตขึ้นมีสีน้ำตาลแดง ขอบดอกเห็ดมีสีขาว ผิวด้านบนเรียบเป็นมันคล้ายทาด้วยแลกเกอร์ ผิวด้านล่างมีสีขาวขุ่นเต็มไปด้วยรูเล็กๆ ซึ่งเป็นที่สร้างสปอร์หากปล่อยทิ้งไว้สปอร์ของดอกเห็ดจะแพร่กระจายไปทั่วบริเวณใกล้เคียง ทำให้เกิดการระบาดของโรคได้ โรคดังกล่าวนี้พบว่าเคยมีการระบาดสร้างความเสียหายแก่ปาล์มน้ำมันที่ปลูกในประเทศเพื่อนบ้านมาแล้ว จึงขอให้เกษตรกรได้เฝ้าระวัง และเพื่อป้องกันการระบาดของโรคที่จะเกิดขึ้น โดยในการเตรียมพื้นที่ปลูกปาล์มใหม่ให้ทำลายเศษซากพืช และทำแปลงให้สะอาด เพื่อป้องกันกำจัดเชื้อเห็ดที่ติดอยู่กับซากพืช และพื้นที่ควรจัดให้มีการระบายน้ำให้ดีสำหรับในปาล์มใหญ่หากพบต้นที่เป็นโรคให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง กำจัดต้นที่เป็นโรคออกจากแปลง สอง ขุดร่องหรือครูรอบบริเวณต้นปาล์มที่เป็นโรค เพื่อป้องกันการสัมผัสของรากอันจะเป็นสาเหตุของการติดต่อของเชื้อโรคนี้ สาม อย่าเคลื่อนย้ายต้นปาล์มน้ำมันที่เป็นโรคผ่านไปในแปลงปาล์มน้ำมัน สี่ ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อเป็นการควบคุมโรคพืชทั้งนี้เกษตรกรสามารถขอคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่ โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ